สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาชมรถ 10 ล้อพื้นเรียบนะครับติดเครน 3 ตันนะครับ สำหรับลูกค้าหรือผู้ประกอบการที่มองหารถพื้นเรียบนะครับ10 ล้อ ติดเครนนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวแจ้งตัวสเปคตัวรถก่อนนะครับสำหรับตัวรถนะครับเป็น Isuzu FVM 230 แรงนะครับ จดทะเบียนปี 53 ตัวนี้เป็นแม็กโหลดนะครับเพลาใหญ่ ติด เครนTADANO นะครับ Super Z 300นะครับ3 ตัน พื้นเรียบตัวพื้นเรียบนะครับความยาวอยู่ที่ 6.7 รถเก็บงานทั้งคันนะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับ 10 ล้อพื้นเรียบนะครับติดเครน3 ตัน คันละ 1,250,000 บาทนะครับกรณีเครดิตดีนะครับ ใช้เงินดาวนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรติดต่อให้นะครับ ภายในเรียบร้อยประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ เครนใช้ได้ไม่มีขัดนะครับ ยางดอกเต็มๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามได้ทุกช่องทางเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้บนหน้าจอนะครับมีทั้งเบอร์โทรและ ID Line สังเกตกันดีๆนะครับ รถเรียบร้อยเก็บงานเรียบร้อยเช็ค รายละเอียดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เหลือเข้ารอล้างนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีรถเก่านะครับ สามารถเข้ามาตีเทิร์นได้นะครับเป็นเงินสดหรือเงินดาวได้ทั้งนั้นนะครับ สนใจยังไงนะครับอย่าลืม เข้ามาดูรถได้นะครับ โทรสอบถาม หรือจะเดินทางมาดูรถที่ร้านนะครับเข้าไปใน Google Map พิมพ์รถบรรทุกดีๆ แล้วก็กดนำทางมาได้เลยร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด สำหรับวันนี้นะครับลากันไปก่อน สวัสดีครับ